벌쩍 뛰게 한, 벌쩍 뛰게 한, 벌쩍 뛰게 한 Dinosaur. Dinosaur.
สวัสดีค่ะ พบกับอ้อร้านหมอแว่นตาศาลายาอีกแล้วนะคะ วันนี้อ้อจะมานำเสนอเกี่ยวกับตัวของกรอบแว่นค่ะ กรอบแว่นนะคะแบรนด์สินค้าที่ขายดีนะคะ ในตอนนี้เลยก็คือยี่ห้อสปิริตค่ะ ซึ่งสปิริตรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น L58809 ค่ะ ตัวนี้จะขายดีมากนะคะ ประกอบไปด้วย 5 เฉดสีค่ะ ก็คือสีเขียวนะคะ เขียวมรกตนะ แล้วก็ pink gold ตัดดำค่ะ แล้วก็สีม่วงค่ะ แล้วก็สี pink gold ล้วนค่ะ แล้วก็สีดำค่ะนะคะ ส่วนในตัวของสีเขียว สีม่วง สี pink gold หรือ pink gold ตัดดำนะคะ จะเป็นลักษณะของตัวสีที่มีลักษณะของงานพาสเทลค่ะ ตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นสินค้าที่ขายดีมาก เข้ามากี่ครั้งก็จำหน่ายออกได้หมดเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็ความกว้างของหน้าตัวกรอบแว่นค่ะจะอยู่ที่ 52 นะคะ ส่วนก้านขาค่ะจะเล็กนะคะ ส่วนก้านขาจะเล็ก สวมใส่สบายนะคะ ส่วนปลายของปลอกขานะคะ ก็จะมีการตัดสีกับปลอกขานะคะ ให้มีความโดดเด่นเนาะ สวมใส่สบายค่ะ และส่วนของตัวหน้าแว่นตัวนี้ก็คือกว้าง 52 นะคะ เวลาสวมใส่สามารถปรับแต่งทรงให้ผู้สวมใส่สวมใส่ได้อย่างสบายค่ะ ถ้ายังไงก็ขอฝากยี่ห้อสปิริตด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สินค้าสามารถ inbox หรือทักมาในเพจได้เลยนะคะ หรือสงสัยหรืออยากจะสอบถามเรื่องอื่นๆนะคะ ที่เกี่ยวกับปัญหาในเรื่องของสายตา หรือปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของตัวกรอบแว่นและเลนส์สามารถสอบถามมาได้เลยค่ะก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับร้านหมอแว่นตาศาลายาค่ะ ขอบคุณค่ะ